สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในตามแดนเช่นเคยนะคะเมื่อนี้ปุ้ยพาท่านผู้ชมนะคะเห็ดแจวปลาแดกบองค่ะนะคะเห็ดแบบดิบเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องหลายคนก็สงสัยเนาะว่าอยู่สเปน <laughs> เอาปลาแดกจากไซกินนะคะ ก็คือส่วนโตก็คือปุ้ยสิมักปลาไว้เองค่ะนะคะ อันนี้ปลาก็นะคะหน้าตาคล้ายปลากระดี่บ้านเรานะคะท่านผู้ชมเป็นปลาตัวใหญ่เปลือกหั่นนะคะ ถ้าอยากกินไว้ก็เห็ดเป็นปลาแดกตัวใหญ่ไหมภาษาเขมรเขาเอิ้นว่าปลาเหาะไหมที่เขามักใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ นี่นะคะ เดือนเดียวก็สิได้กินนะคะเอามาเฮ็ดแจ่วบองได้ ก็คือถ้าเราสิเฮ็ดเก็บไว้นะคะไปกินดนๆก็คือแบบ ต้องทำแบบแห้งๆแล้วก็ของทุกอย่างก็เอาไปคั่วนะคะให้แห้งสุกนะคะแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตนะคะช่องธรรมดา ถ้าใครจะเก็บหลายปีก็คือเอาแช่ช่องฟิตนะคะช่องแช่แข็งไปเลยนะคะท่านผู้ชมอันเนี้ยก็คือปุ้ยทำกินประจำค่ะนะคะเก็บไว้เป็นปีจริงๆค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้นะ นี่นะคะ ถ้าเราจะกินดิบนะคะไม่ได้ทำเก็บไว้ก็คือเราโรยพริกได้นะคะ แต่ถ้าเราจะทำเก็บไว้อย่าไปเอาพริกสดใส่นะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เน่าเด้อพี่น้อง ดูแบบ หน้าตาเนาะสีสันสีสัน ชิมบอพี่น้องกินกับลูกโดด <laughs> คือแบบถ้าได้พริกแบบชี้ฟ้าบ้านเฮานะโอ้ยสีมันสีแดงจึงงามกว่านี้ ปกติแล้วถ้าอยู่สุรินทร์นะตอนไปอยู่บ้านน่ะก็สี เอาผสมกับปลาแห้งนั่นนะคะเอาปลาแห้งไปเผาของทุกอย่างคือเอาไปเผาอ่ะมันจะหอมเพียงแต่ว่า เฮาอยู่ต่างประเทศต่างแดนนะคะอยู่ในเฮือนแบบนี้ก็คือ เอาคั่วง่ายที่สุดค่ะนะคะ แซ่บ แล้วก็ถ้าใครจะกินสุกก็แค่ใส่น้ำมันนะคะก็เอาไปคั่ว สามารถนะคะ ปรุงรสดีได้แต่เนี่ยก็คือมันรสมันเด็ดแล้วนะคะสำหรับตัวปุ้ยคือกินแบบนี้ ก็ละลายน้ำมะขามใส่ได้เวลาใครเอาไปทอดเนาะ แต่เนี่ยความเปรี้ยวมันพอดี ปุ้ยใส่เป็นมะขามเปียก ตากแห้งบ้านเรานะคะ รสโอเคค่ะท่านผู้ชมไปดูวิธีการทำเลยค่ะไปค่ะ
นี่นะคะปลาร้าส่วนอันนี้ปลาร้าสับแล้วนะคะท่านผู้ชม เครื่องเราก็จะมีนะคะตะไคร้ หอม กระเทียมข่าใบมะกรูดและก็มะขามเปียก อันนั้นก็จะเป็นพริกขี้หนูนะคะไว้ตกแต่งอันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งพริกขี้หนูเรานี่แหละนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะทำการคั่วพริกก่อนนะคะ คั่วก็จะใส่เกลือด้วยนะคะเพื่อที่จะ ไม่ให้กลิ่นมันฉุน จนเกินไป คั่วพริกจนสุกแล้วก็เอามาโขลกนะคะให้เป็นพริกป่นแบบนี้ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยนะคะโขลกเรียบร้อยแล้วเตรียมไว้ อันนี้คือหัวหอม อันนี้ก็กระเทียมค่ะกระเทียม ค่ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่คือแบบว่าไว้สำหรับโรยนะคะแต่งหน้า อันนี้มะขาม เราก็จะทำการหั่น อันนี้นะคะเอาไว้ตกแต่งอันนี้เอาไว้ใส่ตำนะคะระหว่างนี้เราก็จะไปคั่วนะคะ ข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมกันค่ะ
เราก็จะทำการคั่วให้แห้งให้หอมนะคะ แล้วค่อยเอามาโขลกนะคะท่านผู้ชม
นะคะก็แห้งประมาณนี้เราก็จะเอามาโขลกรวมกันกับพริกป่นเราเลยนะคะ
ทำการโขลกนะคะ นี่นะคะเราก็โขลกหยาบประมาณนี้ เราก็ใส่ปลาร้านะคะที่เราสับไว้นะคะท่านผู้ชม อันนี้คือยังไม่สับนะคะเอาให้ดูส่วนอันนี้สับแล้ว นะ ปลาร้าปุ๋ยก็เหลืออยู่แค่นี้แหละนะคะ ไม่ได้ทำเอาไว้ โอ้โหหอมปลาร้ามาก ปรุงรสนะคะโดยการ ใส่ ผงนัว ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะตามใจชอบ นี่นะคะเราก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ ใส่เป็นมะขาม เพราะว่าเราจะทำเก็บนะคะ ก็ต้องใส่เป็นมะขามแบบนี้ค่ะ สูตรที่บ้านทำแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็ถ้ามีปลาแห้งนะ ย่างปลาแห้งหอมๆนะคะ โขลกละเอียดเอามาผสมด้วยนะคะ แค่นี้เองค่ะนะคะพี่น้องเอ๋ยเราก็จะได้นี่นะคะ เจียวบอง เห็นบ่เลย ใครชอบเผ็ดมากนะคะก็ใส่พริกป่นเข้าไปอีกนะคะ จะทำเก็บ นี่นะคะก็เก็บเลยแบบนี้ หาขวดโหลนะคะ จะเก็บอย่าไปโรยพริกสดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะเน่า เนี่ยทำแบบนี้นะคะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะช่องธรรมดานี่แหละนะคะอยู่ได้เป็นปีค่ะ ไม่เสีย ถ้าใครจะ กินดิบนะคะ ก็กินได้เลยส่วนใครจะเอาไปทอดนะคะก็เอาไปทอดได้นะคะท่านผู้ชมแซ่บละ นี่นะคะ เบิ้งนี่ นะคะ แล้วก็ โรยพริก โรยใบมะกรูด ก็ได้หน้าตาแบบนี้แหละนะคะ นี่คือแบบดิบ แล้วก็อันนี้เราจะเอาไปแช่ ตู้เย็นนะคะวันไหนอยากเอามาทอดกินก็เอามาทำกินค่ะ ถ้าอยากกินแบบสุกแต่อันนี้ทำแบบดิบนะคะกินแบบดิบ บ๊ายบายสีสัน ถ้าพริกบ้านเรานะคะมันจะแดงกว่านี้นะคะอันนี้มีแต่พริกขี้หนู